เอ้ย ปลาไหลพี่น้อง โอ้โธ่ ปื๊ด เอามาแต่ไสคือกระดอกกระเดือแท้ปลาไหล ผู้ใดเอามาเนี่ยปลาไหลเนี่ย พ่อใหญ่ตาลบ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย สามตัว แม่นบ่ล่ะ ว่าแม่นงู
งูเหลือมดิ
โอ้ย ใหญ่แฮง ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล
มาตลาด ตลาดครับ
ปาด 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 เอามาแต่ตลาดติ มันคือมีฮอยใส่เบ็ดซั่น ติ โอ้ย หาเว้าเนาะ ลาวว่ากันมาแต่ตลาด ลาวบ่กินเด้อ ลาวซั่น ลาวว่า ปาดโธ่ มื้อนี้สิได้กินปลาไหล ปลาค่อใหญ่ข่อยอยู่ทางไหนล่ะ เอาสวิงมาตัก ปลาค่อใหญ่ไปสูบหนองมา เอามีดไปผ่าบักมี่ติ เอาไปผ่าเบิ่งดู ผู้ใดผ่าบักมี่ถืกเลขเขาเจ้า เอาวิงมา เอาวิงมา ปลาอยู่ในโอ่งกะสิมาตักเอา เอาสวิงตักเอา เอาเบิ่งดู ปลาค่อใหญ่ เอาตัวใหญ่เด้อ ตัวนั้นเฮ็ดหยังทางนั้น น้ำยาข้าวปุ้น โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนั้น เดี๋ยวดูสิ มา มา ให้พ่อใหญ่ดูด้วย ไหนตัวใหญ่มันน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้ย ตักผิดบ่เนาะ บัดนี้ลูกข่อย เฮ้ย ได้บ่เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊บ พูน โตปลาอยู่พูน พูน <laughs> บอมเอ้ย บอม บ่ได้ดอกบอม ฮึบ ฮึบ เอ้ย ตัวน้อยตัวนั้น แล้วไอ้บอมมาเอา มา ออกมาลูก มันตักบ่ได้ดอก งมๆ เศร้าๆ อยู่นี่ มันได้แต่ตัวน้อย เอาตัวใหญ่ตัวหนึ่งมาสิมาต้มนี่ ข่าอ่อนอยู่ไสเนาะ ข่าอ่อนหัวสิงไค โอ้ย ปลาดุกก็มี
เอากูทางมา สาน้ำก็เห็นตัว
นี่ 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 ว้าย โตมันลอยอยู่นี่อยู่ไหม เปลี่ยนน้ำพร้อมติด โอ้ย น้ำหน่อยๆ นั่นก็จะได้เปลี่ยนน้ำ ดำหมดแล้วน้ำก็ดี ปลาสูบหนองพี่น้อง เสียปลาค่อไปต้มจักโตซะนี่ เออ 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 นั่นดิ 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 ขึ้นมาแล้ว เต้นดงเลยว่า เอาละ เอาละ เห็นตัวมันหน่อยนี่ มานี่ สวิงมาใส่แล้วนั่น นั่น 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 นี่แม่ นี่แม่ ตัวปลาแม่ เออ นั่นน่ะ นั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ สวิงตักโลดอะ เห็นแต่คู่หลังมันอยู่ซื่อ โอ้ย เออ ซ้ำนั่นก็ได้ตัว
ปลาดุกบ่
บ่ ปลาดุกบ่ เอาขึ้น <laughs> มา โอ้ แม่มึงได้ เอ้า ของเงียงเหรอ
ปลาดุก
เออ นั่นล่ะ ไป เอาไปคั่วเฮาบัดนี้ มีฮอดปลาไหลได้ยินว่าแม่นบ่อยู่พุ้น อ้าว ไปแล้ว ปลาค่อไปแล้วพุ้นน่ะ ตกน้ำแล้ว เอา จัดการมัน ใส่แล้วบักมี่ ปาด บักมี่ไหมพี่น้อง
มีแต่นอนใหญ่
ๆ บักมี่จำปา ดอกจำปาตัวนี้ โอ้ หอมขนาดเลยพี่น้อง เฮ้ย ต้มปลาแซ่บสู้กิน โอ้ เสียบนท่านมาเสือกบ่ใส่มา เสือกมา เนี่ย ปลาค่อพี่น้อง คั่วเกล็ด
เนี่ยคือบ้านเฮาดอก บ้านเฮานั่น
คั่วเกล็ดแล้วก็สิไปต้ม ข่าอ่อนๆ ตะไคร้ เนี่ย คั่วปลาค่อแล้วครับ อันนี้ปลาไหลพี่น้อง นี่ปลาไหลเนี่ย ปลาไหลเพิ่นสิเฮ็ดหยังบุมื้อแลง แต่ปลาค่อเฮาสิต้มกินตอนนี้ก่อน ครับ
มันเอาให้พ่อใหญ่ครูเสกเด้
ได้มาแต่ไหนก่อนนี่
นี่ นี่ อาจารย์
ครับ
นี่โรงแรมนี่
ฮะ
นี่ นี่
ใส่หยังซะดิ
มันใส่เหี่ย
โอ้
ใส่เหี่ยลูก
ใส่หยัง ใส่เหยื่อว่าซั่นบ่ ถามว่าใส่บังลั่นหรือใส่เบ็ดซะดิ ใส่เหยื่อว่า
ใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ดนะ
โอ้โธ่ มีแต่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง เนาะ ครับ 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 อันนี้ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ตัวน้อยครับพี่น้องครับ ปลาไหลน้อยครับนี่ ปลาไหล
นั่นแหละ
ปลาไหลยังคือมี
นี่ปลาไหลน้อย ลูกมัน ลูก
อันนี้ลูกมัน ปลาไหลน้อย
เออ นั่นแหละ
ปลาไหลน้อยนี่ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ทิดตาลเราสิมาเฮ็ดมื้อแลงแล้วว่ะ เทใส่นี่ไว้ อาโธ่ เหลืองหุย มันตายแล้วบ่นี่ฮะ
บ่ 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 ยัง ยัง
มันคือปีนท้องจังซี่ซั่นเด้ เหลืองอยู่หุยอยู่พี่น้องเอ้ย คักหลาย คักหลาย เอา เดี๋ยวต้มปลาค่อก่อนเฮาบัดนี้ อ้าว ขึ้นเตาแล้วครับ เครื่องปรุง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดบ่มี ข่าตะไคร้กับบักพริกใบมะกรูดบ่มี บ่ทันมา <laughs> ใส่ก่อนพี่น้อง เอา ต้มปลาค่อใหญ่เฮา นี่ปลาค่อใหญ่คั่วแล้ว เป็นจังได๋ เลขออกแล้ว เป็นจังได๋
มันก็ซีเรียสซั่นล่ะ
นั่น
เอามาถอน
อีหยังก็ 16 กับ 06
เออ
แน่ เรียบร้อยเลยบาดนี้ เป็นจังได๋ล่ะ ซุมรุ่นเลขอะ <laughs> เอา เพิ่มเติมใบมะกรูดลงไปพี่น้อง
มาไหน อ้าว
ต้มปลาค่อ ใส่เกลือแล้ว ใส่ผงชูรสนำ เพื่อความแซ่บ นี่ เดือดแล้วพี่น้อง เอาลงแล้วได้บาดนี้ปลาค่อ ปึ๊บ นี่ ต้มปลาค่อ ใส่ละผู้เฮ็ดปลาไหลมาแม่ ปลาไหลเจ้าตายแล้วนี่ ไว้จังไหนนี่มาแม่ ยังไง ขอต้มปลาค่อได้นี่ ปลาไหลนี่ยังคาอันนี้อยู่เนี่ย ต้มปลาค่อ ซดน้ำโกกๆ ซะนี่ นี่ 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 ต้มปลาค่อแล้วนี่
นี่เอาแล้ว อยากเนาะ เอามาให้เนาะ ไม่ได้
แต่ว่าปลาไหลนี่ เสร็จแนวไหนซะนี่
ต้มเป็ดเลย
เออ เนี่ย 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 มันตายแล้วแม่อ้ายแม่
ตายแล้ว เบ็ดคาคอระวังเด้อ
เนี่ย ตายสองตัวเลยเด้นี่ มาเฮ็ดเด้อ มาเฮ็ดเด้อ มันสิเป็นกินก่อน ทางนี้ได้ต้มปลาค่อแล้วได้ทางนี้ แต่ว่าปลาไหลนี่แล้วแต่สิเฮ็ดโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้ได้ปลาค่อแล้วทางเนี่ย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ สุกแล้วบัดนี้ เอาใบกะเพราลงไป ไม่มีผักกระแยง ไม่มีผักอีตู่ ใส่ใบกะเพราครับ เสร็จเรียบร้อย ต้มปลาค่อใหญ่บ้านเสี่ยบุญทันเอ ทางนั้นกำลังคั่วปลาไหลอยู่ทางนั้น ปลาไหลใหญ่สามตัวกำลังสิคั่ว ปุ้ย ใหญ่ ใหญ่กว่าขา ใหญ่กว่าอันหำผู้คั่ว <laughs> พุ้นน่ะ เออโธ่ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ยกขึ้นมาดู โชว์จักบาทกันนะ ป๊าดโธ่ ปื๊ดโธ่ อ่างล่างเลย น้องป้องปายมาเด้อ แล้วเราได้ต้มปลาค่อใหญ่ มา มาพี่น้องมา โอ้ย มา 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 บัดนี้ตักละเด้อ ตักละเด้อ ผู้ใดมากินหัวมันบอกสิตักให้ โอ้ย นี่แม่งหัวมัน คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มา มา มาครับ ต้มปลาค่อใหญ่ครับ ผู้ใดเฮ็ดมักปลาไหลก็ถ่าปลาไหลเด้อ โอ้ย บ่แม่น ห่วย โอ้ย เราสิมาเทใส่รถบ่ได้ เว้ย กะรถบ่ถาม มันสิมาเทใส่อย่างเดียวเนาะ ต้มน่ะใส่แล้ว ต้มน่ะ สดบัดนี้ ใส่ละพี่น้องป้องปายเอิ้นมา ฮะ ท่านใส่น้ำปลาเนาะ มาพ่อ มา มา สดต้มปลา เอา เรียบร้อยแล้วเด้ บัดนี้ใส่น้ำปลาให้แล้ว เอาซิมเบิ่งบัดนี้ โอ้ มักสดน้ำก็บ่บอกเนาะ <laughs> สิต้มให้หยังสัตว์บ่คอ คือบ่กินแต่น้ำมันกับอันบักเขือเทศ
สายสด สายสดพอ สายสดค่อยๆ เผ็ดกับเผ็ด สายสด
หัวมันนี่เด้ เอาบ่นี่หัวมันนี่
เอาตัว
มาสิตักให้มา
ของแท้เลย
เออ นี่ ป๊าดโธ่ นี่แม่ หัวมันต้องให้ผู้ใหญ่บ้านตัว ผู้ใหญ่บ้าน เอาบ่หัวปลาค่อนี่ โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดปลาไหลเพิ่น เอา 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 จัดไป พ่อจัดไปซั่นน่ะ ทางนี้ปลาไหล ใส่ละลูกหลานบ้านเฮา ติบข้าวมา กินข้าวบัดนี้ แจ่วบักกอกได้พ่อ เอาน้ำต้มใส่ตัว
ใส่เลย
พี่เอาน้ำต้มใส่
จืด น้ำเย็น
พอ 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 เออ ใส่ละ มาเด้อ ผู้อยู่ศาลานั่น ต้มปลา ต้มปลา ต้มสุกใหม่ๆ ใส่ละลูกหลานพี่น้องป้องปาย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว กินข้าว กินข้าวครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านครับ วันนี้มากินต้มปลาค่อ เมื่อเช้าในก่อนนอนกินซอยจุ มานี่กินต้มปลาค่อพี่น้องครับ ตัวบักใหญ่เลย ไปได้เสีย ขาดยังไงครับ โอ้ย
ขาดส้ม
ขาดเหล้าขาวติ
ขาดเหล้าขาว
อาโถ มาลูกหลานก็จะกินนำ เอ้ย เหล้าขาวนะ ตั้งออกมาอย่างนี้เด้อ นี่เด้อ วินย้อนตอนนี้ล่ะ ผมวินนี่ เออ สด จะมาเรียน
ฝากแฟนคลับแฟนเพลง
เออ สดต้มปลาค่อ
เอฟซี
ฝากแฟนคลับแฟนเพลงครับ กินต้มปลาค่อนะครับเด้อ
สาวเก๋สุภตา
เออ
มาสดต้มปลาเด้อ
สดต้มปลาเด้อ
ที่กินตัวไหนเบิดแล้ว ปลาดุกก็มี แต่ที่ปิ้ง
อะไร
ปลาไหลก็มี ปลาดุกก็มีๆ
กินข้าวไหมเด็ก
ไม่กิน ครับ
สดอย่างเดียว
ก็สุกเลย
นี่เรียกแกงปลาอีเล็กไหม มะขามเจ้าผสมเนาะ ใส่เป็นกำมันยังผสมอยู่ มะขามเปียกเจ้า
คือเบิดดี
มาพี่น้องมา ขออนุญาตบาดคำพาพี่น้องสดต้มปลาก่อนครับ โอ้ แสงแดด
ถ้าเด็กมาเล่นน้ำแถวนี้ งูก็ขึ้นมากิน มีจับได้ตรงเนี้ย
มะขามเปียกบ่ถึง แก้มมันเท่านั้น
ถ้าใครมาเล่นน้ำตรงนี้ งูขึ้นมา
เอาเห็นบ่แก้มมัน
เดี๋ยวไป
เอาไปให้ร้านนึง
เว้ย มันรู้สึกแบบที่ตรงกลางเนี่ย จะกินจะมาไกล
ๆ เอามาหยังหัวมัน
ไอ้เจ้า
โอ้ย
ปลา
ตักหัวให้กัน
หัวซะมันก็
เอา โอเค คลิปนี้ก็คือสิขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหล
ครับ
กับแกล้มมื้อแลง
วิบัติให้เลย
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดนะครับ โอ้ คักหลายพี่น้อง จวดจ้าดเด้อ บ้านเสี่ยบุญทันแดครับ บ้านหนองแวง อำเภอหนองสองห้อง ยังของตำบลหนองเม็กนะครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มครับพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ต้มปลาค่อใหญ่ครับ กับเสี่ยบุญทันครับ
ครับผม